สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ พา ช้างนะครับ ยืดเส้นยืดสายหนึ่งวันนะฮะ รู้สึกว่าอากาศ หนาวมา 2-3 วันแล้วนะครับ ก็เลยพาช้างมายืดเส้นยืดสายกัน นะครับ ก็ให้ได้ เดินเล่นนะครับ แล้วก็ ให้ได้ ถอนหญ้าถอน หญ้าถอนไม้กินนะฮะ หักไม้กินบ้างนะครับ น้องน้ำหอมของเราก็ สบายสบายนะฮะตอนนี้ เดินกินหญ้านะครับ ชอบ นะครับ ฝนตกเนาะหญ้าก็เลย เขียวขจีหน่อยนะครับ จะไปดูอีกเชือกหนึ่ง แม่แป้งร่ำกินต้นอะไรโอ้ต้นกระถินนรงค์ กินได้ด้วยเหรอ โอ้ยอยากกินอะไรก็กินเลย ธรรมชาตินะครับ นี่แหละคือข้อดีของการเลี้ยงแบบปล่อย นะครับ ถ้าเรามีเวลานะครับ แล้วเรามีพื้นที่เรามีโอกาสเนาะเราปล่อยให้เขาเดินกินเดินเที่ยวนะครับ เขาก็จะได้ประโยชน์จาก ตรงนี้นะครับ เขาสามารถเลือกอาหารนะครับ อันไหนที่เขา ไม่อยากกิน เขาก็ไม่ต้องกิน อันไหนที่เขาอยากกิน เขาก็กินเลยนะครับ ตัวเล็กๆเขาก็เรียนรู้จากแม่นะ แม่กินอะไรเขาก็กินอันนั้น กินตามนะครับ ดูดิ ส่วน ยายน้องรัก ก็กินหญ้า คล้ายๆเป็นหญ้าเลื้อยนะครับ คล้ายๆเถาวัลย์ด้วยนะฮะนั่น นะครับเป็นลำกินต้นกระถินนรงค์ นะครับ ดู นี่ อยากจะเดินไปมุมไหนอีกเนาะ ตัวเล็กก็ วิ่งเล่น ถ้าพื้นที่ตรงไหนที่เขาเคยอยู่เคยได้ กินแล้วนะฮะเขาก็รู้นะครับว่าตรงไหนที่มีอาหาร มี ของกินนะครับ คือเขาเคยได้ศึกษานะฮะเพราะช้างเขาเป็นสัตว์ที่จำได้มาก ความจำดีมากนะครับ เราลืม บอกไปนะครับว่า แม่ถุงเงินไม่อยู่นะแม่ถุงเงินไปอยู่กับ พ่อของเขานะครับพลายเอกสิทธิ์ แม่ถุงเงิน ไปอยู่กับพ่อพลายเอกสิทธิ์นะครับ พอดี แหล่งอาหารที่นี่มันไม่เพียงพอนะครับ แล้วก็หญ้าที่ผมปลูกเนาะผมต้องการ ที่จะ อยากให้ ได้กินนะครับ ดู กินหญ้านะ กินหญ้าโอ้โหถอนหญ้าเก่งมาก โอ้ยตกหลุมโอ้ย FC ผมตกหลุม ถอยนี่ ดูดิ น่ารักไหม ไม่มีโคลนให้เล่นนะ เดินไปไกลแม่เลยทีเดียว เขาหาอะไรกิน นี่ก็เป็นหญ้า อ่อนๆนะครับ <laughs> กินด้วยเดินด้วยนะฮะนี่คือ วิธีของเขานะครับ หนูตกหลุม ใช่ <laughs> ก็ เราก็เลี้ยง นะครับให้เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ เราก็ไม่ได้ ต้องการที่จะเป็น ยังไงอะ คือเป็นสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้ธรรมดาเนาะเราก็อยากให้เขาอยู่ กับธรรมชาตินะครับได้เลียนแบบ ได้ใช้ชีวิตนะฮะอย่างนี้นะฮะนี่พี่ต๊อบพี่ต๊อบไปแล้วไปแล้วมุดไปแล้วทหารพรานทหารพรานมุดครับ <laughs> หารูออกได้บ่นี่ โอ้ยโดนต้นน้ำ ดูดิดูความซน ถอยอย่างเดียวครับถอยยาวนะฮะ สวัสดีครับ
ครับ
<laughs> โดนผมหลอกให้สวัสดีทุกวันเลยฮะเวลาเจอหน้ากล้อง ก็เป็นมารยาทของคนไทยนะครับ FC ไปแล้วนุ่น ได้ใบอะไรนะเขาเรียกได้ใบอะไรต้นมะขามป่า นี่ลูกยังพี่ตอมนี่ ดู โอ้ตีลังกา ฮะ ตำน้ำพริกอี พี่ต้อมห่วงยอดนะฮะ ในขณะที่ช้าง กินยอดต้น เขาเรียกยอดต้นอะไรนะ ต้นอีทอน นะครับ แย่งแล้วฮะแย่งกันนะครับ ช้างกับคนแย่งกัน ไปทำอะไรพี่ต้อม จิ้มน้ำพริก นี่แหละครับอาหารพื้นบ้านนะฮะออร์แกนิกนะครับ ไม่มีสารเคมีนะครับ ช้างกับคนแย่งกันนะครับตอนนี้ <laughs> โอ้ย คนก็พอคนสั่งก็พอสั่ง มันมีอยู่สองต้นด้วยนี่
ใช่ครับ
ตรงนี้นะ มันเป็นยอดอ่อนๆเนาะมนุษย์เราก็ชอบช้างก็ชอบนะเราก็เป็นสัตว์เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องฮะ
โอ้ตอนนี้มันต้นกาปูตัว
ฮะ
เห็นบ่
แม่นแล้ว ดูดิแย่งกัน
โอ้บ่แม่น
ฮะ เป็นอย่างบอแมน
ต้นกาปูบ่ต้น
ต้นอีทอนนั่นแหละ
นี่บ่แม่นบ่แม่น จำผิด
ฮะ ดูดิแป๊บเดียวหมดต้นแล้วนะครับ
ตู้บ่แม่นดอก
โอ้แย่งช้างเนาะ สุดท้ายไม่ใช่ ใช่อยู่ ดูน้องน้ำหอม ไปละ น้องรักชอบกินใบตาลนะ นี่ต้นตาลนะครับ ดมอะไรเนาะเจออะไรถึงสะดุ้ง แป้งล่ำ กินต้นสะเดา วันนี้แปลกมากนะกินหลากหลายมากนะครับ ดู นี่ก็เป็น วิถียามเย็นนะครับ อากาศมันเย็นนะครับ อากาศหนาว เราก็เลยพาช้างมายืดเส้นยืดสายนะครับ คือทำให้กระฉับกระเฉงมากขึ้นเนาะระบบขับถ่ายอาจจะ ดีขึ้นนะครับ ไม่ใช่เฉพาะช้างนะครับ FC คือคนเราก็ได้มากระฉับกระเฉงนะฮะแล้วก็ได้มาตากแดดตากลมด้วยนะครับ ก็เป็นประโยชน์ทั้งช้างทั้งคนนะครับ ก็วันนี้เอากิจกรรม นะครับ ของช้างกับควานช้างมาฝากนะครับ ก็ท่านใดเข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ในช่องควานแสบ Channel นะครับ สวัสดีครับ